เมื่อดวงจันทร์บดบังดาวเสาร์ ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่หาชมได้ยาก วันที่ 25 กรกฎาคม 2567 Facebook สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ได้เผยแพร่ภาพ ดวงจันทร์บังดาวเสาร์ครั้งแรกของปี โดยมีการบันทึกผ่านกล้องโทรทัศน์ ณ อุทยานดาราศาสตร์สิรินธร อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อช่วงเช้ามืดวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 ในช่วงเริ่มต้นปรากฏการณ์ ขณะดาวเสาร์เริ่มสัมผัสรอบดวงจันทร์ฝั่งเสี้ยวสว่าง ก่อนจะค่อยๆ ลับหายไปด้านหลังของดวงจันทร์ โดยระบุว่าปรากฏการณ์ดวงจันทร์บังดาวเสาร์ครั้งแรกของปี 2567 ขณะเริ่มปรากฏการณ์ดวงจันทร์ฝั่งเสี้ยวสว่างค่อยๆ เคลื่อนที่ไปบังดาวเสาร์จนดาวเสาร์หายลับไป กินเวลานานประมาณ 1 ชั่วโมง 18 นาที จนกระทั่งโผล่พ้นออกมาทั้งดวงอีกครั้ง ในฝั่งพื้นผิวส่วนมืด ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ครั้งนี้ สังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าในหลายพื้นที่ของประเทศไทย โดยสถาบันดาราศาสตร์แห่งชาติ ได้มีการจัดถ่ายทอดปรากฏการณ์ผ่านทาง Facebook ของสถาบัน มีผู้เข้ามาติดตามชมเป็นจำนวนมาก ดวงจันทร์บังดาวเสาร์เป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่หาชมยาก เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก เกิดจากการที่ดวงจันทร์เคลื่อนที่ผ่านหน้าดาวเสาร์ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เป็นมุมมองจากโลกในแนวสายตา เมื่อมองจากโลกออกไป จึงเห็นว่าดวงจันทร์บังดาวเสาร์ สำหรับปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งในวันที่ 15 ตุลาคม 2567 ในช่วงเช้ามืด เวลาประมาณตี 2:19 นาทีถึงตี 3 สามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าในพื้นที่ภาคเหนือ บางส่วนของภาคกลาง บางส่วนของภาคตะวันตก และบางส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวนั้นคำนวณจากพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ หากสังเกตในพื้นที่อื่นๆ ช่วงเวลาของการบังอาจจะเริ่มและสิ้นสุดไม่พร้อมกัน